ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องของการกรองข้อมูลนะคะ โดยการใช้เครื่องมือฟิลเตอร์นะคะ และอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่ทำให้เราสามารถกรองหรือว่าเรียกดูข้อมูลที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนะคะ นั่นคือเครื่องมือ Slicer ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำอย่างไรค่ะสำหรับตัวอย่างข้อมูลที่เห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 1,000 แถวนะคะ เราต้องการที่จะเรียกดูข้อมูลนะคะ เช่นนะคะ อยากเรียกดูข้อมูลเฉพาะคนที่นะคะอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ในตารางตรงนี้เนี่ยเราสร้างเป็นตารางอัตโนมัติไว้แล้วนะคะ เราสามารถคลิกนะคะไปที่แท็บ Table Design นะคะ จากนั้นขอเรียกปุ่ม Filter Button มาก่อนนะคะ หรือถ้าในกรณีที่นะคะเราสร้างตารางนะคะ แต่ว่าตารางนี้ไม่ใช่เป็นตารางอัตโนมัตินะคะ เราสามารถเรียกเครื่องมือตัวกรองนะคะ ได้ที่แท็บ Home นะคะ จากนั้นนะคะสามารถไปที่คำสั่ง Sort and Filter นะคะนะและสามารถเลือกเป็นคำสั่ง Filter ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถสร้างตัวกรองข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะคะว่าเราต้องการนะคะกรองข้อมูลเฉพาะนะคะคนที่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ดังนั้นเวลาที่เราต้องการเรียกการกรองข้อมูลค่ะ ให้เราคลิกนะคะไปที่นะคะตัวกรองข้อมูลนะคะ จากนั้นนะคะที่บริเวณด้านล่าง ให้เรานะคะคลิก select all ออกไปก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเลือกเฉพาะประเทศที่เราต้องการเรียกดูค่ะ และตอบโอเคนะคะ ข้อมูลนะคะทั้งหมดนะคะก็จะถูกกรองมาเฉพาะคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเท่านั้น และให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าที่แถวตรงนี้นะคะจะเป็นลักษณะของสีน้ำเงิน นั่นแปลว่าค่ะมีการซ่อนข้อมูลอยู่บางส่วนนั่นเองนะคะทีนี้แล้วถ้าเกิดเรานะคะต้องการยกเลิกการซ่อนจะทำอย่างไรนะคะ เราก็สามารถคลิกไปที่นะคะคอลัมน์ที่เราทำการกรองไว้นะคะ และก็เลือกคำสั่ง select all ค่ะ แบบนี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถกรองดูข้อมูลที่เราอยากดูได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราบอกว่าอยากกรองดูมากกว่า 1 คอลัมน์ล่ะ เช่นนะคะ อยากกรองดูคนที่นะคะอยู่ประเทศฝรั่งเศสและเป็นผู้ชายนะคะ ดังนั้นเนี่ยคอลัมน์ที่นะคะต้องเกี่ยวข้องก็มีคอลัมน์นะคะ country และคอลัมน์ gender นะคะ เราต้องการนะคะกรองทั้ง 2 คอลัมน์ เราสามารถเลือกได้ทีละคอลัมน์ค่ะ เช่นนะคะ เราอยากดูคนที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ เราก็เลือกเป็น France นะคะ และขอเป็นเพศชายนะคะแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเรียกดูข้อมูลเฉพาะบางส่วนได้แล้ว แต่ข้อมูลไม่ได้ถูกลบทิ้งนะคะ เพียงแค่ซ่อนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าต้องการนะคะกลับคืนนะคะ ให้แสดงข้อมูลทั้งหมด เราก็ไปที่คอลัมน์ที่มีรูปกรวยนะคะ แล้วก็ไปเลือก select all ทั้งหมดนะคะ ข้อมูลก็จะปรากฏกลับคืนมา อันนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวกรองนะคะ แต่นะคะในการที่เราเนี่ยมีตารางอัตโนมัติแล้วเนี่ย เราจะมีอีกเครื่องมือหนึ่งค่ะที่สามารถใช้กรองดูข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ เครื่องมือตัวนี้นะคะเรียกว่า Slicer นะคะ ซึ่งสามารถเรียกใช้งานได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องเอาเมาส์นะคะอยู่บนตารางอัตโนมัติก่อน ถ้าเราคลิกพื้นที่ทำการอื่นๆนะคะ นอกเหนือตารางอัตโนมัติเนี่ยแท็บ Table Design จะไม่ปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกมาบนตารางเซลล์ใดก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะไปที่ Table Design นะคะ เครื่องมือ Slicer ตรงนี้จะมีให้เฉพาะในส่วนของตารางที่ถูกสร้างเป็นตารางอัตโนมัติเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะลองคลิกนะคะไปที่คำสั่ง Insert Slicer ซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ และนะคะให้ทำการเลือก Slicer หรือว่าเลือกคอลัมน์ค่ะ ที่เราอยากให้นะคะเป็นตัวกรองข้อมูล เช่นนะคะ gender และ country นะคะ และตอบโอเคนะคะ เครื่องมือ Slicer ก็จะปรากฏมาที่บริเวณทางด้านข้าง เราสามารถที่จะขยับเคลื่อนย้ายได้นะคะ หรือว่าถ้านะคะกรอบ Slicer เนี่ยใหญ่เกินไปเราก็สามารถย่อได้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ที่เครื่องมือ Slicer ค่ะ ถ้าเรามีการแทรกเข้ามานะคะ และคลิกอยู่บนตัว Slicer ก็จะมีนะคะแท็บ Slicer ปรากฏขึ้นมา ถ้าเราคลิกที่ด้านนอกนะคะตำแหน่งอื่นๆนะคะ เมนูหรือว่าแท็บ Slicer ก็จะหายไป คราวนี้อาจารย์จะให้เราทำการเปลี่ยนสีนะคะของ Slicer ก่อนละกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็คลิกไปบนตัว Slicer ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ทำการเลือกที่ Slicer Style ตรงนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนสีได้สวยงามขึ้นนะคะ คราวนี้แล้วยังไงต่อล่ะ วิธีการใช้ Slicer เนี่ยบอกเลยว่ามันคือนะคะตัวที่ใช้ในการกรองข้อมูลประเภทหนึ่ง มันจะมาในลักษณะของเมนูเลยค่ะ ข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์เช่น gender ค่ะ จะมี 2 ข้อมูลที่มันซ้ำกันเยอะๆใช่ไหมคะ ตัว Slicer ค่ะก็จะเรียกมาให้แค่ 2 ข้อมูลที่ซ้ำกันนะคะ ส่วนประเทศนะเราไม่แน่ใจว่ามีกี่ประเทศนะคะ แต่ Slicer นะคะได้ทำการรวบรวมมาให้แล้วนะคะว่าในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 3 ประเทศเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้เราบอกว่าอยากเรียกดูคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเราก็แค่เอาเมาส์ค่ะ คลิกไปบนชื่อประเทศแบบนี้เลยนะคะ และขอดูเพศหญิงเท่านั้นไปที่ female นะคะ ก็สามารถคลิกแบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องไปกดตัวกรองที่อยู่บนคอลัมน์ด้านบนก็สามารถทำได้แล้วก็เร็วกว่าด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดบอกว่าไม่อยากเรียกดูแล้วล่ะอยากยกเลิกนะคะ ที่นะคะตัว Slicer ค่ะ มันจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่นะคะ เราสามารถคลิกเพื่อปิดนะคะ ตัวกรองตัวข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกรองข้อมูลนะคะ